สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเตา Snow Peak นะคะ ปรับโฉมใหม่จาก จี เอส สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เป็น จี เอส สี่ร้อยห้าสิบ อาร์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะว่าด้านในจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาเปิดกล่องกันเลยนะคะ นี่นะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะหั่นให้ดูกันชัดๆนะ แผ่นแรกนะคะก็จะเป็นคู่มือนะ โอเค พอเปิดออกมามันก็จะเจอกับ ตัว ขา ด้านในนะคะ แบบนี้นะ โอเค ก็ถอด ขาออกมานะคะ ก็มี อันนี้จะเป็นขาตั้งนะคะ ทุกคน ขาตั้ง ขาสำหรับตั้งโต๊ะนะคะ นี่ ก็จะเป็นตัวหัวนะทุกคน คือตรงเนี้ยที่มันเปลี่ยนอะ ที่มันเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะเป็นตัวถาดรองนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า อ่า เปลี่ยนเป็นสเตนเลสนะคะ ก็จะทำให้ทนความร้อนได้ดีขึ้นนะ แล้วก็ อ่า ผิวสัมผัส เราคิดว่าผิวสัมผัสเนี่ยมันจะเหมือนตัวแก้วไทเทเนียมของตัวแก้วของ Snow Peak เองนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น หัวหมุน เพิ่มระดับ เร่งระดับ ลดระดับ ของตัว ไฟนะคะ ตัว ตัวส่งแก๊สนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นวาล์วสำหรับ จุดแก๊สนะคะ เปิดปิด เอ่อ เปิดแก๊ส จุดแก๊สอะไรประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นถุง โอเค ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงนะคะ สำหรับ เวลาประกอบก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่รองรับหม้อกระทะอะไรของเรานะคะ โอเค ชิ้นต่อไปนะคะก็ ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะก็ ตัว ตัวฐาน นะคะ ก็ด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ของ Snow Peak นะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็ในใบคู่มือเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเวลาล้างนะคะ เวลาทำความสะอาด ให้ทำความสะอาดแค่ชิ้นนี้ กับชิ้นนี้นะคะ สองชิ้น เท่านั้นนะคะ ทำความสะอาดที่ล้าง เอ่อ ใช้ล้างน้ำ ใช้ทำความสะอาดแบบ แบบเปียก แบบล้างน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ให้เป็นสองชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ก็ล้างได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ ตัวนี้ กับตัวนี้นะคะ เขาไม่ ไม่ อ่า ไม่ ไม่แนะนำให้ล้างนะคะ ก็คือให้ใช้ ผ้าเช็ดทำความสะอาด เอานะคะ ก็คือมีคราบน้ำมันคราบอะไรก็คือใช้เป็น ผ้าเช็ดเอานะคะ เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดีนะคะ ก็คือ จะได้ใช้ กันไปยาวๆนะคะ ก็ ตัวนี้ก็ไม่แนะนำให้ล้างนะคะ ให้ใช้ผ้าเช็ดเอานะคะ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูเลยนะคะ ประกอบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการใส่ขาตั้งนะคะ ก็คือข้างบนนี้ก็จะมีรูสำหรับใส่ขานะคะ เราก็เอา นี่นะคะ ใส่เข้าไปในรูตรงนี้นะ โอเค ใส่ไปพร้อมกันนะคะ นี่ โอเค นี่นะคะ โอเค นี่นะคะ พอเราใส่ขาแล้วนะคะ ก็สอดเข้าไปแบบเดิมแบบนี้นะคะ โอเค ถ้าเราไม่มีโต๊ะนะคะ มันก็ จะนูนขึ้นมา ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็ใส่แก๊สนะคะ โอเค แล้วก็ วางประมาณนี้นะคะ แล้วก็แนวยาวก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยนะคะ นี่นะคะวางแผ่น ตัว ฐานมันลงไปก่อนนะคะแล้วก็ เอาสายแหย่เข้าไปจากทางรูนะคะแล้วก็ ตั้งตามแนวยาวนะ จากนั้นก็วาง นี้ลงไปนะคะคือง่ายมากนะคะ ง่ายมากแล้วก็แก๊สนะคะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันก็จะเป็นแก๊สซาลาเปา ตัวใหญ่นี่นะคะ โอเคอ่ะต่อไปก็จะเป็น นี่นะคะก็ พอเรา ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ หัวมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เราก็เปิด เอาจุกอันเนี้ย ใส่เข้าไปตรงนี้นะ จุกแก๊สกับจุกเตานะคะใส่เข้าไปให้เข้าด้วยกันนะคะเสร็จแล้วก็หมุนนะ หมุน โอเค พอเราหมุนเสร็จแล้วนะคะ หมุนให้แน่นนะคะโอเค พอเราหมุนเสร็จแล้วนะทุกคน เราก็เปิดวาล์วนะคะ นี่นะคะ โอเคไฟแรงใช้ได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูไฟแรง แรงมากเลยนะ นี่นะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็จบการรีวิวนะคะก็ในส่วนตัวก็คือชอบตรงที่ว่าสีมันกลมกลืนกันนะคะไม่ได้รู้สึกว่ามันสีโดดไปไปไปจากกันนะคะก็ดูเรียบๆดีก็สวยดีนะคะจากภายนอกนะคะก็รุ่นเก่าก็ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมนะคะไม่ได้แตกต่างกันมากจนทำให้รู้สึกว่าเราต้องซื้อใหม่นะคะสำหรับคนที่มีรุ่นเก่าอยู่แล้วนะคะวันนี้นะคะขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ